สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณวลัยพรคะ เมื่อใครช่วยยังไงคะ
คือตอนเนี้ย อ่า ลูก ลูกประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอะค่ะ คือสมอง อ่า หัวฟาดพื้น ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อ
อยู่ตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู แม่ตกงานมาไม่มีเงินที่จะพอที่จะซื้อพวกแพมเพิร์สผ้ารองอะไรเงี้ย แม่ที่
ยังไงบ้างคุณแม่
ตอนนี้ล่าสุดก็คือสมองบวมติด อ่า เชื้อลงปอด ผ่าสมองไปแล้วหนึ่งรอบ ดูดเลือดออก
ค่ะ
แต่ตอนนี้เลือดก็ยังมีซึมอยู่ หมอบอกว่ายังไม่เป็นอันตรายอะไร ถ้ามีเยอะขึ้นมาอีก
อ๋อ
หมอก็จะเอาไปผ่ารอบที่สอง คือตอนนี้น้องไม่
แล้ว แล้วแล้วน้องรักษาตัวอยู่ที่ไหนคะคุณแม่คะ
ตอนนี้อยู่นครปฐมค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลนครปฐม
น้อง น้องต้องใช้ อ่า แพมเพิร์สกับแผ่นรองซับอยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อ
คือแม่อะก็
แล้วแล้วที่โรงพยาบาลเขาไม่มีให้ใช่ไหมคะหรือว่ามีจำกัด
ไม่ไม่มีค่ะ เรา เราต้องซื้อเอง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะคุณวลัยพรคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดคุยกันนะนะคะปรากฏว่ามีคุณป้าวลีปานเจริญคุณป้าอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะคุณป้าอยากจะช่วยเดี๋ยวไปคุยสายกับคุณป้าเลยนะสวัสดีค่ะคุณป้าวลีคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
ก็จะโอนเงินเป็นโอนเงินให้อ่ะค่ะ
อืมค่ะอยากจะช่วยเหลือเขาใช่ไหมคะคุณป้าคะ
ให้ไปซื้อของอะค่ะ
อืมค่ะพอฟังเรื่องราวที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟังแล้วคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะคุณป้าคะ
ก็สงสารนะคะ
เนาะ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือ เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีใครตัวแม่เองก็ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อของได้ตลอด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมีพลเมืองดีอีกท่านหนึ่งเราเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือคุณวลัยพรนะเดี๋ยวไปคุยกันนะวลัยพรนะสวัสดีค่ะพี่นพพรคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นพพรฟังอยู่ที่ราชบุรีเหรอคะ
ใช่ค่ะเรามีแผ่นรองอยู่ประมาณสามลังค่ะแล้วเราจะแพ็คแพมเพิร์สอีกสองแพ็ค
โอ้ โอ้โหดีใจจังเลยแล้วทำไมมีเยอะอย่างนั้นล่ะพี่พี่นพพร
พอดีตอนนั้นคุณแม่ป่วยอะค่ะ แล้วคุณแม่เสียก็ของก็เลยเราสต็อกไว้เยอะ <laughs> ก็เลยยังเหลืออยู่
อ๋อ คุณวลัยพร
ค่ะ
นี่มีมีแผ่นรองสามลังแพมเพิร์สอีกสองแพ็คคุณวลัยพร
ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนไปซื้อก็แพมเพิร์สแพ็คหนึ่งสิบแผ่นก็สองร้อยแล้วค่ะ
อืมอืม
แล้วก็แผ่นรองร้อยหนึ่ง รอบหนึ่งก็สามร้อย
อ๋อ
สามร้อย
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันเนาะโอ้โหคุณวลัยพรอยากจะบอกกล่าวพูดอะไรกับพี่นพพรบ้างไหมเชิญเลยคุณแม่วลัยพร
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับ อ่า อ่า จิตกุศลที่ให้ ให้น้อง ให้ ให้กับลูกของวลัยพรนะคะ คือมันไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ แม่ก็ ไม่สุดทางแล้วค่ะ ไม่ยืมใครอะไรมันก็ยากค่ะเงินทองสมัยนี้
อืม
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เพราะว่าของมันก็มีราคาทุกอย่าง
อืม อืมอืม
รอบนึงก็สามสี่ร้อยตรงนี้มาก็จะทุ่น ทุ่นไปได้เยอะค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะช่วยกันช่วยกัน
อืม โอ้ ดีใจจังเลย
ค่ะขอให้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ที่อยู่ว่า